วันนี้อยู่ที่บริษัทเอ็มซ่าค่ะ และนี่ค่ะสองเซตนี้ค่ะสำหรับนะคะชุดต้อนรับนักธุรกิจใหม่นะคะ ที่สมัครภายในแบบ เก้าสิบ วันนะคะ สามารถสั่งซื้อได้อย่างละหนึ่งเซตนะคะและคุ้มค่ายังไงมาดูกันเลย
และ
เซตแรกนะคะเป็นเซตนะคะชุดต้อนรับนักธุรกิจ supervisor ใหม่นะคะ เป็นไวทัลซาค่ะ ประกอบด้วยนี่เลยค่ะมัลติโปรหนึ่งกล่องใหญ่ สามสิบ ซองนะคะ ที่ช่วยดูแลเพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มโปรตีนนะคะ สร้างมวลกล้ามเนื้อกับเรานะคะ และที่สำคัญทำให้ผิวพรรณเราสวยด้วยนะคะ ตัวกลางเป็น พี พี Fiber เลยค่ะ ช่วยดูแลเรื่องระบบลำไส้นะคะ เพิ่มโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็มีพรีไบโอติกที่ดีนะคะ ให้กับร่างกายดูแลระบบลำไส้เราให้ขับถ่ายได้สมดุลนะคะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันกับร่างกายด้วยสวยหุ่นกระชับได้ด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เดอร์มาลีนค่ะ นางเอกบริษัทเอ็มซาเลยค่ะ เป็นตัวที่ช่วยดูแลเรื่องผิวให้เด้งกระชับนะคะ ลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกายนะคะ รวมถึงคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรับสมดุลเรื่องฮอร์โมนให้กับเราได้ด้วยค่ะ และมาพร้อมกับกระบอกเชฟมัลติโปรนะคะ ที่สามารถทำให้คุณดื่มมัลติโปรได้ที่รสชาติอร่อยได้มากขึ้นนะคะ ราคาที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ลดเหลือเพียง สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่คุ้มสุดๆเลย และท่านนี้ค่ะนี่เลยสำหรับดูแลผิวสวยของเราประจำวันนะคะ ในชุด แอสนี่สกินแคร์ค่ะ ประกอบด้วยเจลล้างหน้านี่เลย ที เอส วาย Cleansing Gel ค่ะ ช่วยดูแลทำให้ผิวคุณขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกนะคะ ที่ติดตามรูขุมขนและใบหน้าของเรารวมถึงนะคะชำระล้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย เพิ่มการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวสดใสมากขึ้นด้วยนะคะ และตัวกลางค่ะเป็น Timeless Skin Use พี เอ็ม นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ดูแลนะคะ คุณในยามค่ำคืนนะคะ เรียกว่าเป็น night cream หรือว่าเป็นตัวครีมบำรุงกลางคืนที่ช่วยในเรื่องของการทำให้คุณหยุดอายุผิวนะคะ เติมคอลลาเจนแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆค่ะทำให้คุณดูแลผิวนะคะ แล้วก็หยุดอายุผิวของคุณทำให้คุณผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ เนียนเด้งกระชับ และตัวถัดมาตัวสุดท้ายนี่ค่ะ Timeless Skin Youth เอ เอ็ม นะคะ หรือครีมบำรุงที่มีสารกันแดดนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณของคุณที่สำคัญนะคะ เหมือนกับคุณได้เติมฟิลเลอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยกกระชับผิวหน้านะคะ แล้วก็สดใสนะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะนะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณสมัครเป็นนักเรียนเอ็มซานะคะ สามารถสั่งซื้อนะคะ ทั้งสองเซตนี้ได้ในราคาที่พิเศษเลย สั่งซื้อได้อย่างละหนึ่งเซตเท่านั้นนะคะ ภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันที่คุณสมัครค่ะ เรียกว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะ อย่าพลาดกับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะ บ๊ายบาย